รอแป๊บนึงฉันอยากพูด I I wanna make it clear. ถ้าเพราะฉะนั้นคนไทยใจดี เวลามองผู้หญิงก็พูดน่ารัก ฉันคิดว่าอันนี้คือสุภาพใช่ไหมสุภาพสุภาพถ้าพูดน่ารักน่ารักจังน่ารักจังน่ารักจัง คือรัก รู้ไหม รักฉัน ก็เป็นสามีของฉันนะ แต่ตอนนี้สามีไม่ไม่รู้ที่ไหนแล้ว ไม่รู้แล้วน่ารักสามครั้งก็มีสามีนะ สามีโบสามีโบภรรยาภรรยาโมนาสามีอาโมภรรยาโมนาตอนนี้มีสามีหลายคนแล้ว ขอบคุณนะคะตอนนี้มีคนไทยสามีหลายคน ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณนะคะ。